ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานนะครับจากเพจคลินิกห้องน้ำแล้วก็ช่อง YouTube หมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการรื้อถอนติดตั้งชักโครกนะฮะก็หน้างานนะเป็นบ้านหรูแห่งหนึ่งแถวแถวปิ่นเกล้านะเราจะทำการรื้อโถชักโครกตัวนี้เนี่ยออกนะครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะเคลียร์หน้างานแล้วก็โถชักโครกที่เป็นแบบชักโครกธรรมดาเนี่ยมาติดตั้งแทนเดี๋ยวเบื้องต้นเราจะรื้อโถออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าหน้างานเนี่ยได้มาตรฐานการติดตั้ง 30.5 หรือไม่นะแล้วก็จะต้องได้แก้ไขหน้างานแบบไหนยังไงก็เดี๋ยวรอดูกันเดี๋ยวจะรื้อโถตัวนี้ออกนะครับโอเคอันนี้เป็น Meridian ของแบรนด์โลค่าเป็น smart toilet ระบบ auto ทุกอย่างเปิดปิด auto flush auto ทุกอย่างเป็นอัตโนมัติหมดเดี๋ยวมาดูกันว่ารื้อออกมาแล้วหน้างานเป็นแบบไหนยังไงแล้วก็เอาตัวใหม่ใส่เข้าไปเดี๋ยวรอดูกันนะครับ ครับก็หลังจากที่เรารื้อชักโครกออกมาก็จะเจอลักษณะแบบนี้ connector แบบนี้ส่วนตัวผมจะเรียกมันว่า connector แบบตัวตีนเป็ดนะซึ่ง connector แบบตีนเป็ดเนี่ยมีความสำคัญมากระยะจะต้องมากกว่า 30.5 นะฮะถ้าน้อยกว่า 30.5 เนี่ย27 เซน28 เซน29 เซนไม่สามารถติดตั้งได้เพราะว่า มันไม่ถึงแล้วเนี่ยหลังชักโครกมันก็จะไปชนผนังจะทำให้เดือยเนี่ยไม่สามารถเสียบลงไปในยางดำๆตัวนี้ได้ก็ต้องแก้ไขให้ได้ 30.5 เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ย เราจะทำการถอดตัว connector ออกมานะเพื่อที่จะเช็คว่าหน้างานเนี่ยได้มาตรฐานการติดตั้งหรือไม่ระยะถึง 30.5 เซนหรือไม่ จะต้องทำการแก้ไขหน้างานหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูกันว่าหลังจากที่เรารื้อมาแล้วเนี่ยหน้างานเป็นแบบไหนยังไงนะครับ หลังจากที่เรารื้อชักโครกมาแล้วก็ทำการรื้อตัว connector ออกแล้วนะหน้างานนะก็อาจจะไม่ได้มาตรฐานสำหรับการติดตั้งคืออะไรระยะท่อน้ำทิ้งนะครับ มากกว่า 30.5 ระยะท่อน้ำทิ้งเดิมเนี่ยอยู่ที่55 56 เซนพอ55ถึง56 เซนเสร็จเนี่ยเวลาวางชักโครกเนี่ยจะห่างผนังอยู่ประมาณ7ถึง8เซนนะคราวนี้เขาใช้วิธีการสไลด์ถอยหลังลักษณะแบบนี้จะสังเกตเห็นไหมเนี่ยผ่าสไลด์ถอยหลังเพื่อให้มันได้ระยะมาตรฐาน 30.5 จุดนี้เพื่ออะไรเพื่อให้ชักโครกเนี่ยชิดผนังพอผ่าสไลด์ไปเสร็จเนี่ยผ่าไว้ไม่ดีสิ่งที่ลูกค้าจะเจอคือเนี่ยเห็นรอยตัวนี้ไหมรอยขยักตัวนี้นี่คือรอยที่ตัวนี้มันไปเสียบอยู่พอมันไปเสียบเสร็จเนี่ย ส่วนหนึ่งก็จะถูกปิดเหลืออยู่รูอยู่แค่นี้ซึ่งสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยมันจะต้องตรงท่อลักษณะแบบนี้คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะแก้ไขให้ลูกค้าให้ได้หน้างานมาตรฐานการติดตั้งที่ 30.5 เซนด้วยการผ่าพื้นสกัดฝังท่อเยื้องพิเศษนะเพื่ออะไรเพื่อให้1ได้ระยะมาตรฐาน 30.5 ชักโครกชิดผนัง2เป็นตัวบังคับ ให้น้ำทุกหยดที่เกิดจากการใช้งานไหลลงไปในท่อ4นิ้วที่พื้นแล้วก็ที่สำคัญคือป้องกันปิดช่องว่างไม่ให้เกิดกลิ่นแก๊สแล้วก็แมลงแล้วก็ป้องกันน้ำรั่วซึมผ่านรอยผ่ารอยสกัดสะสมลงชั้นล่างเดี๋ยวเราจะแก้ไขด้วยการใส่ท่อเยื้องขนาด5เซนนะเดี๋ยวครั้งนี้เดี๋ยวเราจะทำการเคลียร์ความสะอาดทั้งหมดก่อนแล้วก็ทำการเอาท่อเยื้องมาใส่เดี๋ยวรอดูว่า หลังจากที่เราผ่าสกัดฝังท่อเข้าไปเรียบร้อยหน้างานมาตรฐานสำหรับการติดตั้งชักโครกเป็นแบบไหนเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ครับก็หลังจากที่เรารื้อชักโครกมาเรารู้ปัญหาแล้วว่าระยะเนี่ยมันเกินนะ ระยะท่อเดิมอยู่ที่35เซนทำให้ชักโครกห่างผนังแล้วเขาแก้ด้วยการสไลด์ลักษณะแบบนี้เห็นไหมเห็นเนี่ยไอเดือยเซรามิกอุปกรณ์เนี่ยมันมาเสียบอยู่นี้รูมันเหลือนิดเดียวนะก็จะเป็นสาเหตุทำให้อุดตันบ่อยกดไม่ค่อยลงแล้วก็มีกลิ่นคราวนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะแก้ไขเพื่อให้ได้หน้างานมาตรฐานคือนี้ ใส่ท่อเยื้องขนาด 5 เซนเดิมระยะท่อ 35 เซนครึ่งนะระยะมาตรฐานการติดตั้งคือ 30.5 เซนเราก็ใช้ท่อเยื้องตัวนี้ถอยหลังไปอีก 5 เซนนะมันก็จะได้หน้างานที่ 30.5 เซนพอดีเป๊ะนะข้อดีของท่อเยื้องเนี่ยมันหมุนได้ 380 องศาเห็นไหมหมุนได้ 380 องศาเลยนะก็คือตามตำแหน่งตามระยะที่เราต้องการได้ กรณีที่ระยะมันน้อยมันมากกว่า 35 ก็สไลด์ถอยหลังตามระยะที่มันขาด กรณีที่มันไม่ถึงแล้วก็สไลด์เยื้องมาข้างหน้า มันก็จะได้ 30.5 แล้วก็หมุนหาตำแหน่งที่เราต้องการได้ ซึ่งขนาดแล้วก็ระยะเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะต้องการแบบไหนซึ่งท่อเยื้องมันมีหลายขนาดหลายไซส์นะก็สามารถเลือกใช้ให้ตรงประเด็นตรงปัญหาหน้างานนะคราวนี้เนี่ยเราก็จะทำการสไลด์ถอยหลังเพื่อให้มันได้ 30.5 แล้วก็ที่สำคัญคือเราจะต้องทำการสกัดพื้นผ่าพื้นนะเพื่ออะไรเพื่อฝังท่อตัวนี้ให้มันเสมอพื้นกระเบื้องแล้วก็ รอยผ่าเราเสร็จก็ทำตัวกันซึมแบบแห้งเร็วแล้วก็ปิดช่องว่างให้มันเหลือแค่ยางดำๆตัวนี้แล้วก็เอาปะเกนกับชักโครกมาวางก็เป็นอันจบเดี๋ยวรอดูกันว่าผ่าสกัดฝังแต่งปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ก็หลังจากที่เราผ่าสกัดฝังท่อแล้วก็แต่งปูนแต่งกันซึมเรียบร้อยเราก็จะได้หน้างานที่เป็นมาตรฐานลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะสังเกตว่ามันจะเหลือแค่รูยางดำๆนะแล้วก็ท่อเยื้องเนี่ยมันจะเสียบลงไปในท่อ PVC 4 นิ้วแล้วก็มาเช็คระยะนะระยะมันก็จะได้อยู่ที่ 30 เซนครึ่งถึง 31 เซนนะก็เป็นระยะมาตรฐานการติดตั้ง 30.5 ถ้าระยะแบบนี้เนี่ยจะ ไม่เจอปัญหากดไม่ค่อยลงน้ำรั่วซึมขอบโถมีกลิ่นนะแล้วก็ที่สำคัญคือชักโครกเนี่ยจะชิดผนังในระยะที่เหมาะสมพอดีห่างผนังไม่เกินเซนหนึ่งเยอะสุดก็ประมาณ2เซนแล้วแต่ดีไซน์โถก็ขั้นตอนต่อไปสิ่งสำคัญอีกหนึ่งขั้นตอนคือการประกอบติดตั้งนะชักโครกที่เป็นแบบเดือยเซรามิกลงพื้นเนี่ยมีความสำคัญมากที่เวลาเราประกอบติดตั้งเราจะต้องใส่ตัว gasket หรือว่าตัวปะเกณฑ์กันกลิ่นกันรั่วซึมนะซึ่งมันจะทำหน้าที่ในการเป็นตัวปิดช่องว่างเป็นตัวบังคับน้ำให้น้ำทุกหยดที่เกิดจากการใช้งานไหลลงไปในท่อ4 นิ้วแล้วก็ปิดช่องว่างไม่ให้มีกลิ่นแก๊สเล็ดลอดกระจายออกมาซึ่ง การวางก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละช่างแล้วว่ามีเทคนิคแบบไหนมีวิธีการยังไงที่จะวางให้โถชักโครกเนี่ยตรง center 4 นิ้วสำคัญที่สุดคือจะต้องตรง center เท่านั้นนะก็เดี๋ยวเราจะทำการใส่ปะเกนแล้วก็ยกชักโครกวางก็เป็นอันเสร็จนะครับ ครับก็ฝังท่อเรียบร้อยนะขั้นตอนต่อไปจะเป็นการวางชักโครกก็อย่างที่บอกนะครับว่าชักโครกเป็นแบบเดือยเซรามิกเนี่ยมีความสำคัญที่ จะต้องใช้ตัวปะเกนเป็นตัวเชื่อมปิดช่องว่างระหว่างรอยต่อท่อที่พื้นกับตัวชักโครกเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดกลิ่นแก๊สกระจายนะก็จะได้หน้างานที่เป็นปะเกนลักษณะแบบนี้เราใช้ปะเกนขนาด เป็นแบบยางมะตอยลักษณะแบบนี้นะจะสังเกตนะครับว่ามันจะเหลือแค่รูสำหรับให้เดือยชักโครกมาวางซึ่งสิ่งสำคัญอย่างที่บอกหลายๆครั้งคือต้องวางให้ตรงแบบนี้เท่านั้นเพื่ออะไรเพื่อให้ตัวปะเกนเนี่ยมันมีประสิทธิภาพเพียงพอหรือว่าทำงานเต็มประสิทธิภาพในการปิดช่องว่างเพื่อป้องกันไม่ให้มีช่องว่างป้องกันไม่ให้มีกลิ่นแก๊สเล็ดลอดกระจายออกมาและที่สำคัญถ้วยมันเสียบลงไปในท่อมันก็จะเป็นตัวบังคับให้น้ำ ทุกหยดที่เกิดจากการใช้งานไหลลงไปในท่อ4 นิ้วก็จะจบปัญหาเรื่องน้ำรั่วซึมขอบโถห้องน้ำมีกลิ่นได้แบบถาวรแน่นอนก็เดี๋ยวเราจะยกโถชักโครกเข้าไปวางแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วจะพามาดูการทำงานที่เต็มประสิทธิภาพระบบฝัดชำระล้างของชักโครกคอตโต้ ไซฟอนเจ็ตรุ่นนี้กันว่าการทำงานเต็มประสิทธิภาพเป็นแบบไหนเป็นยังไงนะครับ ครับก็หลังจากที่เราวางชักโครกเข้าไปเรียบร้อยนะใช้เทคนิคใช้ประสบการณ์เป็นตัวช่วยนะในการวางเพื่อให้เดือยเซรามิกตรง center เรียบร้อยก็ได้หน้างานที่เป็นลักษณะแบบนี้ ก็อย่างที่บอกคือ 30.5 มันจะห่างผนังประมาณเซนครึ่งไม่เกิน 2 เซนประมาณนี้ก็อยู่ในระยะที่มาตรฐานตามที่ตัวโถเขากำหนดไว้นะก็คือเขาจะทำห่างผนังไว้กรณีใส่ฝาแล้วให้ฝามันไม่ชนนะก็เป็นระบบ flush ชำระล้างแบบไซฟอนนะผมจะเรียกว่าไซฟอนเจ็ตลักษณะการทำงานที่เต็มประสิทธิภาพของระบบไซฟอนเจ็ตคืออะไร กดปุ๊บน้ำนะ20%มันจะวนขอบโถวนอยู่ประมาณ 1-2 รอบนะแล้วก็อีก 80%เนี่ยจะออกจากรูเจ็ตอันนี้เรียกว่ารูเจ็ตนะออกจากรูเจ็ตตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อกระแทกสิ่งปฏิกูลที่เราใช้งานเนี่ยให้มันหลุดลงไปในท่อ แล้วก็ไปลงไปที่ท่อ 4 นิ้วนะฮะก็เดี๋ยวมาดูการทำงานที่เต็มประสิทธิภาพไซฟอนเจ็ตจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับกดแล้วปล่อย วนเห็นไหมวนแล้วก็โครกเห็นไหมฮะนี่คือการทำงานที่เต็มประสิทธิภาพก็ตรวจเช็คระบบ flush ทำงานปกตินะแล้วก็ที่สำคัญคือไม่มีน้ำรั่วซึมขอบโถขณะกดใช้งานนะก็กดทดสอบอย่างน้อย 4-5 ครั้งเพื่ออะไรเพื่อที่จะเช็คชัวร์ว่าไม่มีน้ำรั่วซึมขณะกดใช้งานครับเพราะว่าถ้าเราวางไม่ตรง center สิ่งที่มันจะฟ้องเราเป็นอันดับแรกคือ 1 กดปุ๊บเนี่ยน้ำนะฮะมันจะล้นทะลักรั่วซึมเจิ่งออกมาตรงถังชักโครกเพราะว่ามันไม่ตรง center แต่ถ้า 4-5 ครั้งกดลงปกติทุกครั้งไม่มีรั่วไม่มีซึมก็เป็นอันเรียบร้อยก็เป็นการทำงานเคลียร์ความสะอาดแล้วก็ทำงานเก็บขอบก็เป็นอันเสร็จสำหรับงานติดตั้งชักโครกนะครับก็อันนี้ก็เท่าที่เช็คดูเนี่ยเรากดหลายครั้งแล้วก็ไม่มีปัญหาการใช้งาน ไม่มีปัญหารั่วซึมระบบ flush ทำงานปกติก็เรียบร้อยนะครับโอเคขอบคุณครับสวยงามครับ